สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน สวัสดีนะคะ เราตื่นเต้นทุกครั้งนะคะที่มานมัสการพระเจ้าที่นี่นะคะ ครอบครัว BCF แล้วก็ทีมนมัสการทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับ พี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะ คือการนมัสการพระเจ้าร่วมกัน เราขอบคุณพระเจ้าเสมอเพราะพระองค์นั้นทรงมีพระคุณเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย นั่นเป็นเหตุผลที่เรามาที่นี่ด้วยกันเพื่อที่จะนมัสการพระองค์ให้เราลุกขึ้นยืนดีไหมคะ นะคะ ให้ปากและก็ใจของเรานั้นจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ด้วยกันในพระธรรมตอนนี้นะคะในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าให้เราอ่านพร้อมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าจอมกษัตริย์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเทิดทูนพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ทุกวันจะแซ่ซ้องยกพระนามของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนอาเมน สรรเสริญด้วยกันค่ะ มาเชิญทุกคนมาปรบมือและ ร้องเพลง เยินยอนามพระผู้ทรงเป็นองค์จอมราชา เพราะพระองค์ทรงมี ชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกาฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา องค์พระเยซูของเรา องค์พระเยซูทรงเป็นชีวิตของเรา ทรงเป็นองค์ที่เราเชื่อและวางใจนิรันดร์เพราะอะไร พระองค์ทรงมีชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกา ฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา ให้เราเข้ามาเยือนยอพระนามขององค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง มาเชิญทุกคนมาปรบมือและร้องเพลง เยินยอนามพระผู้ทรงเป็นองค์จอมราชา เพราะพระองค์ทรงมีชัยชนะและทรงยิ่งใหญ่ ทรงครอบครองและทรงอยู่เหนือโลกา ร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ฮาเลลูยา องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระนามถวายเพลงบทใหม่ แด่องค์จอมราชาร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา จะสรรเสริญพระนามพระเจ้าสรรเสริญ เราจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า พระคุณความรอดอนันต์พระคริสต์ตายเพื่อฉันสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เราจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า พระคุณความรอดอนันต์พระคริสต์ตายเพื่อฉันสรรเสริญพระเจ้ายกมือสรรเสริญด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์
พระองค์ยิ่งใหญ่ทรงควรสรรเสริญ
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน จงสรรเสริญพระเจ้ เธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง
องค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์
พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ สรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระอาเมนอาเมน
ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์อาเมน
ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน
ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ทุกทุกสิ่ง ทุกทุกสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาอาเมนอาเมนขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ อยากให้พี่น้องได้ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เราขอสันติสุขจากพระองค์ ที่จะครอบครองจิตใจของเราทั้งหลาย ขอสันติสุขของพระองค์จะอยู่ท่ามกลางเราในเวลานี้
อาเมน
ให้เราได้ใคร่ครวญ อธิษฐานถวายชีวิตของเราต่อพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่จำเป็นต้องกระทำสิ่งใดตามศาสนพิธี หรือเราต้องนำสิ่งใดมาเผาถวายบูชาเพื่อลบล้างบาปของเรา ในการที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำแทนเราบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรงสัญญาที่จะเลี้ยงดูเรา เหมือนดังที่กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวในพระธรรมสดุดีว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้นข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คาถาและทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์อยู่เสมอ อาเมน พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
จะร้องด้วยกันพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป
อาเมนอาเมน
เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย
พระเจ้าจะนำเรา
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระ
ให้เรายกมือขึ้นบอกว่าพระเจ้าจะนำเราไป
พระเจ้าจะ นำเราไป
ไม่ว่าหนทางจะยากเพียงใดเราจะตามพระองค์
ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
อาเมน อาเมน ให้คำสรรเสริญของเราล้นจากจิตวิญญาณของเรา คำสรรเสริญ ล้น จากวิญญาณ สันติสุข ล้น จากจิตใจ เพราะชื่นชม ในพระคุณ พระองค์ทรงประทาน แก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้น จากบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของ ขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นยืนให้คำสรรเสริญล้นจากเรา
ล้น จากวิญญาณ
สันติสุขล้น จากจิตใจ เพราะชื่นชม ในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า เพราะพระนามของพระองค์ นามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้น จากบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ขอ
องข้า เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเทิดทูนความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์
ข้าจึงสรรเสริญพระเจ้า
ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ สรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
ให้เรายกเสียงสรรเสริญพระเจ้า
ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้าอยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
เพราะพระองค์
เพราะพระองค์ทรงฤทธาพร้อมด้วยสง่าราศีผู้ทรงประทับบนบัลลังก์แด่พระเจ้าเราขอยกย่องสรรเสริญพระผู้ประเสริฐล้ำเลิ
ให้เราสรรเสริญพระเจ้า
ศสรรเสริญสาดุดีจงมีแด่พระเจ้าพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระเจ้า
เพราะพระองค์นั้นมีฤทธานุภาพ
พระองค์ทรงฤทธาพร้อมด้วยสง่าราศีผู้ทรงประทับบนบัลลังก์แด่พระเจ้าเราขอยกย่องสรรเสริญพระผู้ประเสริฐล้ำเลิศพระผู้ประเสริฐล้ำเลิศ
ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้า พระพระองค์นั้นทรงฤทธานุภาพ พระองค์เต็มไปด้วยสง่าราศี พระองค์ครองบัลลังก์เหนือบัลลังก์ทั้งปวง พระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์ ผู้ทรงประเสริฐ ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์มาเพื่อสรรเสริญสดุดีแด่พระเจ้าของเรา ขอพระเกียรติพระสิริจะมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน